รายการสวัสดีเมืองไทย โดยดรศิวพรศรีศักดินันท์
รัฐบาลได้ขยายการทำบันทึกข้อตกลงโครงการ เอส เอส โอ ห้าหนึ่งห้า การให้บริการทางการแพทย์เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการเข้าถึงการรักษาของผู้ประกันตนในสถานพยาบาล เจ็ดสิบสี่ แห่งทั่วประเทศค่ะ ซึ่งก็จะทำให้ผู้ประกันตนกลุ่ม ห้า โรคนำร่องได้แก่โรคหัวใจและหลอดเลือด โรคหลอดเลือดสมอง โรคนิ่วในไตและถุงน้ำดี การผ่าตัดมะเร็งเต้านม และการผ่าตัดก้อนเนื้อที่มดลูกหรือรังไข่ สามารถเข้าถึงการรักษาพยาบาลด้วยการผ่าตัด หรือการทำหัตถการได้อย่างรวดเร็ว ลดระยะเวลาในการรอคอยและพักฟื้น ลดภาวะแทรกซ้อนและความรุนแรงของโรคค่ะ โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆในการรับบริการค่ะ ผู้ประกันตนสามารถใช้บริการตามโครงการได้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้เลยค่ะ ตรวจสอบรายชื่อสถานพยาบาลที่ให้บริการได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช ค่ะ
ติดตามรับฟังรายการสวัสดีเมืองไทยได้เป็นประจำทุกวัน